นั่งสมาธิ10 นาที กำหนดดู ลมหายใจเข้าออก จริงๆแล้วลมหายใจนี่เป็น อุปกรณ์ที่วิเศษที่สุด ในชีวิตของเรา ถ้าเราไม่มีลมหายใจ เราก็ไม่อาจที่จะมีชีวิตอยู่ได้ หรือว่าถ้าเราหายใจเข้า และไม่หายใจออก เราก็ไม่สามารถจะมีชีวิตอยู่ได้ หรือว่าหายใจออก และไม่หายใจเข้า ก็ไม่สามารถที่ จะมีชีวิตอยู่ได้ ฉะนั้น การที่เรามานั่งสมาธิ ก็เป็นการมาศึกษาเรียนรู้ ลมหายใจ ก็คือศึกษากาย กายนี้ก็คือลมหายใจ เราหายใจเข้าออก ด้วยการใช้สติเข้าไปกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก ค่อยๆหายใจเข้า สูดหายใจเข้าลึกๆ แล้วก็ ค่อยๆหายใจออก หายใจให้สบายๆ ไม่ต้องบีบบังคับ ไม่ต้องไปจัดแจงลมหายใจ นั่งในท่าที่สบายๆ นั่งในท่าที่หายใจสะดวก ปรับอิริยาบถให้เหมาะสมแก่การทำสมาธิ เพื่อไม่ให้เกิดทุกขเวทนาที่ แรงกล้า หลักการปฏิบัติ สมาธิ หรือที่เรามานั่งกำหนดลมหายใจ เรียกว่าหลักอานาปานสติ ก็คือมากำหนดดูลมหายใจ มาเรียนรู้กาย เรียนรู้ใจ ในขณะที่เรากำหนดดูลมหายใจ สภาวะอื่นๆก็จะมีปรากฏขึ้น อย่างเช่นทางร่างกาย ก็มีความเจ็บ ความปวด ความเมื่อย ความร้อน ความเย็นต่างๆ สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเกิดขึ้น ก็ให้เรามี สติรู้ อันนี้ก็คือความจริงที่มันกำลังปรากฏอยู่ อย่างเช่นความปวด ความเจ็บทั้งหลาย หรือว่ามีความร้อนมากระทบกาย เมื่อมีความร้อนมากระทบกาย มันก็เกิดทุกขเวทนา ก็คือเกิดความทุกข์ความไม่สบายเนื้อไม่สบายตัว อันนี้ก็คือสภาวะความจริงที่มันปรากฏอยู่ ถ้าเรามีสติไปกำหนดรู้ ดูความจริงตรงนี้ เราก็จะเห็นว่า อ๋อทุกข์กายมันเป็นแบบนี้ เวลาร้อนเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ มันมีความทุกข์แบบนี้ เมื่อมีความทุกข์กายแบบนี้ เราก็มาดูใจของเราว่าใจของเรา มันกระสับกระส่าย มันวุ่นวาย มันบีบคั้น มันทุกข์ไหม คนเราปกติเมื่อเจอทุกข์ก็จะเกิดความอยากให้มันหายทุกข์ เกิดความอยากให้มันหายทุกข์ ถ้าเจอสุข ก็อยากให้มันสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ไม่อยากให้ความสุขนั้นมันดับไป จริงๆแล้วความไม่อยากเนี่ยมันก็เป็นตัณหา คืออยากให้ไม่มี เมื่อเราไม่ชอบสิ่งใด เราก็อยากให้ไม่มีสิ่งนั้น เมื่อเราชอบสิ่งใด เราก็อยากให้มีสิ่งนั้น ฉะนั้นตัณหาเนี่ยจึงเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ตัณหาคือความอยากเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ เป็นสิ่งที่สำคัญในการปฏิบัติกรรมฐานหรือว่านั่งสมาธิเนี่ย จะต้องรู้ทัน ตัณหาที่เกิดขึ้นในใจ อย่างเช่นเกิดความปวดขึ้นมาเนี่ย ถ้าเราดูปวด แล้วก็รักษาใจให้เป็นกลาง ก็คือ รักษาใจไม่ให้ เกิดความยินดียินร้าย หรือไม่ให้เกิด ความอยากที่จะไปดับปวด บางทีความปวดเกิดขึ้นมาเนี่ย เราก็อยากจะให้มันดับ แต่พอมันไม่ดับมันทุกข์ มันก็จะทำให้เราหงุดหงิด หรือว่าจิตฟุ้งซ่านได้ เพราะฉะนั้นเวลาเกิดความอยากขึ้นมาก็ให้ดูให้รู้ว่า อันนี้คือความอยากมันเกิดขึ้นนะ ก็คือความอยากมันเกิดขึ้นก็ให้รู้ว่ามันอยาก ฉะนั้น สิ่งที่สำคัญในการปฏิบัติเนี่ยจึงจำเป็นที่จะต้อง กำหนดรู้ต่อสภาวะที่กำลังปรากฏ กับเรา ในการปฏิบัติในการที่เรานั่งสมาธิเนี่ยเป็นการเรียนรู้ทั้งกายและใจ กายของเราได้รับสภาวะแบบไหนสุขหรือทุกข์ เราก็มาดูใจของเราว่าเราสามารถรักษาใจให้เป็นกลางได้ไหม ให้เป็นกลาง ละความพอใจความไม่พอใจออกไปได้ไหม ชีวิตเราทุกวันนี้ เราไม่ค่อยมีเวลาให้กับตัวเอง ส่วนใหญ่ก็จะมีเวลาให้กับงาน หน้าที่การงาน เราไม่ค่อยมาศึกษาดูความคิดของตัวเอง ส่วนใหญ่เราก็จะดูความคิดคนอื่น เห็นความคิดคนอื่น คนนั้นคิดอย่างนั้น คนนี้คิดอย่างนี้ แต่การที่เรามานั่งสมาธิ 10 นาที 20 นาที ครึ่งชั่วโมง หรือว่าจะชั่วโมงนึงเนี่ย มันก็เป็นการที่เรามาดูความคิด เมื่อเราหลับตาลงเนี่ย เราจะเห็นว่าความคิดต่างๆ มันจะเกิดขึ้นมา ในใจของเราเนี่ยมากมาย บางทีก็คิดไปถึง ผู้หญิงที่เราชอบ บางทีก็คิดไปถึง เสียงไพเราะ คิดถึงเพลง ไปคิดถึงอาหาร ไปคิดถึงสถานที่ท่องเที่ยว ไปคิดถึงสิ่งที่น่าพอใจทั้งหลาย บางทีก็ไปคิดถึงสิ่งที่ไม่น่าพอใจ คิดถึงศัตรู คิดถึงคนที่เกลียด คิดถึงว่าเมื่อเช้านี้ เพื่อนมันด่าเราแบบนี้ แล้วก็เกิดพยาบาทวิตกขึ้นมา เราจะสังเกตเห็นว่าจิตของเราเนี่ย มันก็จะคิดไปถึงสิ่งที่เราพอใจกับไม่พอใจ เมื่อเราคิดไปถึงสิ่งที่พอใจกับไม่พอใจ มันก็จะเกิดตัณหา ถ้าเป็นสิ่งที่เราพอใจ เราก็อยากให้มันเกิดให้มันมีขึ้น แต่ถ้าเป็นสิ่งที่เราไม่พอใจ เราก็อยากให้มันดับให้มันหายไป อย่างถ้าเป็นศัตรูเนี่ย เราก็อยากให้ศัตรูหายไปจากชีวิตของเรา หรือว่าพินาศไป อย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้น โลกทุกวันนี้มันวุ่นวาย เพราะว่าคนเรา ตัดสินใจอะไรด้วยความพอใจกับไม่พอใจ ความพอใจกับความไม่พอใจเนี่ย มันก็ ถือว่าเป็นตัณหา เป็นตัณหา เพราะว่า กระบวนการ คิดของคนทุกวันนี้เนี่ย คือมันคิดไปด้วย ตัณหา มันไม่ได้คิดไปด้วยจิตที่มันประกอบด้วยปัญญา เราจะเห็นว่าทุกวันนี้คนเราฆ่ากันง่ายมากที่เห็นข่าวทุกวันเนี่ย ยกกลุ่มยกพวกโจมตีกันทำร้ายกันทุกวันนี้ จะเห็นว่าคนมีอารมณ์ร้อนขึ้นทุกวัน แล้วเราก็จะเห็นว่า สิ่งต่างๆที่ มันทำให้เกิดความทุกข์เนี่ย จริงๆแล้วมันก็คือมาจาก กิเลสของเรานี่ อย่างเช่นเราโกรธเกลียดหรือว่าพยาบาท ความโกรธเกลียดพยาบาท ก็จะทำให้เรานั้นไปทำร้ายไปทำลายไปฆ่าใช่ไหม ฉะนั้นการที่จะเข้าถึงความพ้นทุกข์จริงๆเนี่ย มันจึงจำเป็นที่จะต้องอยู่เหนืออารมณ์ของความพอใจไม่พอใจตรงนี้ให้ได้ แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ในชีวิตจริงนี่ถือว่าเป็นสิ่งที่ยากมากๆเพียงแต่ว่า มันต้องรู้ทันให้ได้ อย่างเช่น ตาเห็นรูปที่ไม่ดีอย่างเงี้ยหรือว่าหูได้ยินเสียงคนด่าเราเป็นต้นเนี่ย พอมันเกิดผัสสะกระทบปุ๊บเนี่ยถ้าเรามีความโกรธหรือมีโทสะเกิดขึ้นเนี่ย มันต้องรู้ให้เร็วทุกวันนี้ มันต้องรู้ให้ไว แล้วก็สามารถวางใจให้ได้ ไม่ปล่อยให้ใจเป็น ไปตกอยู่ในอำนาจของโทสะหรือว่าถ้ามันเผลอ ออกไปตกอยู่ในอำนาจของความโกรธก็ให้รีบกลับตัวให้ไว ฉะนั้นถ้า เรายังไม่อยู่เหนืออารมณ์ของความพอใจของความไม่พอใจ ของกิเลสตัณหาอะไรต่างๆเนี่ยมันจึงเป็นสิ่งที่ประมาทไม่ได้ เพราะว่า มันรอวันปะทุ มันรอวันระเบิดขึ้น สักวันหนึ่ง ฉะนั้นสติเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่เราจะต้องฝึกมีในทุกอิริยาบถ ของชีวิตไม่ว่าจะยืนเดินนั่งนอนดื่มทำพูดคิดพยายามฝึกสติให้มากๆพยายามรู้ที่ตัวกับรู้ที่ใจ เมื่อใจมีความโกรธก็ให้รู้ว่าเนี่ยตอนนี้มันโกรธแล้ว เมื่อใจมีความโลภก็ให้มันรู้ว่าตอนนี้มันมีความโลภแล้ว มันก็ต้องฝึก อย่างเรามานั่งสมาธิวันนี้ เมื่อเรานั่งเราก็เห็นใจตัวเองแล้วว่ามันคิดอะไร เมื่อมันคิดก็รู้ว่ามันคิด ไม่ต้องไปจัดแจงความคิด เพราะจิตเนี่ยมันต้อง คิดมันต้องรู้อารมณ์ แต่พอเมื่อเรารู้ว่ามันคิด มันฟุ้งซ่านเนี่ย รู้เสร็จปุ๊บเราก็ดึงกลับมาที่ลมหายใจเข้าออก เราไม่ต้องไปยึดถือความคิดไม่ต้องไปยึดมั่นความคิด มันจะคิดดีไม่ดีเพียงแค่ให้รู้แล้วก็ปล่อยความคิดไป แล้วเราก็เอาสติดึงมาที่ลมหายใจเข้าออกรู้สภาวะของหายใจเข้าออกเวลาหายใจเข้าเนี่ยมันรู้สึกอย่างไร หายใจเข้า ลึกๆเนี่ยมันก็รู้สึกสบายใช่ไหม ถ้ามันหายใจสะดวกมันก็รู้สึกสบายแล้วก็ดูรู้ว่าเนี่ยความสบายเวลาหายใจเข้ามันเป็นอย่างเงี้ย แล้วหายใจออกเนี่ยหายใจออกแบบออกเดินออกยาวเดินแบบสะดวก มันรู้สึกยังไงรู้สึกสบายใช่ไหม แล้วก็รู้สภาวะของการหายใจเข้าหายใจออก แต่ถ้าหายใจเข้าแล้วลองไม่หายใจออกดู หายใจเข้าแล้วกั้นหายใจไว้ไม่หายใจออก ดูซิมันจะเป็นยังไง มันก็จะเกิด ความทุกข์ใช่ไหม เกิด ความรู้สึกว่าจะตายจะอยู่ไม่ได้ใช่ไหม อันนี้ก็เป็นการศึกษาลมหายใจ ลมหายใจเนี่ยเป็นอุปกรณ์หรือว่าเป็นเครื่องมือกรรมฐานที่ ปฏิบัติง่ายที่สุดแล้ว คือไม่ต้องไปใช้ความนึกคิดในการพิจารณาอะไรมากมาย ถ้าเรา ไปใช้การนึกคิดหรือการพิจารณา อะไรต่างๆเนี่ย บางทีถ้ามันไม่ถูกจริตของเรามันจะทำให้เกิดความเครียด เกิดปวดหัว เกิดความรู้สึกหนักๆหน่วงๆที่สมอง แต่ลมหายใจเข้าออกเนี่ย เพียงแค่เรามามีสติรู้ลมหายใจเข้าออก แล้วก็ เวลาเกิดสภาวะอะไรต่างๆ ที่เกิดกับทางร่างกายกับจิตใจ เพียงแค่เราไปรู้แล้วก็รักษาใจเป็นกลาง ก็คือไม่ไปยึดไม่ไปถือ ไม่ยึดไม่ถือ คือปล่อยหมดแล้วก็กลับมาที่ลมหายใจ แม้กระทั่งทุกขเวทนาเนี่ย ถ้า มันเกิดความปวดขาหรือว่าเหน็บมันกินตะคริวมันกิน ถ้าเรามาตามรู้ดีๆเนี่ย เราก็จะเห็นว่าเดี๋ยวไอ้ความปวดตรงนั้น เดี๋ยวมันก็ดับมันคลายลง ถ้านั่งสมาธิให้มันได้สภาวะหรือว่าได้เวลาของมัน พอสมควรนะ มันก็จะเห็นว่า สุดท้ายเดี๋ยวความปวดเนี่ย มันจะค่อยๆคลายตัวลงไปอ่ะ อันนี้มันก็จะเห็นความไม่เที่ยงนะ เห็นความไม่เที่ยงว่าปวดนะ มันก็ตั้งอยู่ไม่ได้ตลอดเวลา มันก็จะเห็นความไม่เที่ยง แต่ทุกวันนี้ที่เราไม่สามารถ เห็นความไม่เที่ยงของสิ่งต่างๆได้เนี่ย เพราะว่า เราไม่ได้สนใจที่จะมาดูความจริงตรงนี้ที่มันกำลังปรากฏอยู่ ไม่ได้สนใจความจริง อย่างเราโกรธใครสักคนหนึ่งเนี่ย เราก็คิดว่าความโกรธนั้น มันจะอยู่กับเราตลอดไปใช่ไหม บางทีโกรธเขา มันก็เผลอตัวไปทำร้ายเขาด้วยกายกับวาจา พอความโกรธมันหายเนี่ย พอมันคิดได้เนี่ย มันก็สายเกินไปใช่ไหม มันก็สายเกินไปไม่น่าไปทำแบบนั้น เขาถึงได้บอกว่า เวลา มีอารมณ์โกรธเนี่ยอย่าเพิ่งพูดใช่ไหมอย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่ง กล่าวอะไรออกไป รอให้ความโกรธมันคลายตัวลงก่อน แล้วความโกรธมันก็ไม่เที่ยงไงอย่างบางคนมีความโกรธแล้วเผลอพูดอะไรออกไป เผลอท้าทาย แต่พอความโกรธหายแล้วเนี่ย มันก็จะมารู้สึกผิดที่หลัง อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเรื่องกรรมฐานเนี่ยที่พระพุทธเจ้าสอนเนี่ยเป็นสิ่งที่ถือว่า วิเศษมากในชีวิต เพราะว่าความทุกข์ทั้งปวงจริงๆเนี่ย มันอยู่ที่กายกับใจของเราทั้งนั้น ถ้าวันหนึ่งเราอยู่เหนือสิ่งเหล่านี้ได้เนี่ย มันก็คือความเป็นอิสระ ทางกายกับใจ ไม่ว่าจะโดนกระทบอะไร เราก็สามารถรักษาใจเราได้ แต่สิ่งที่ยากเนี่ยคือตอนนี้เรายังไม่สามารถที่จะทำอย่างนั้นได้ การที่จะทำอย่างนั้นได้อย่างที่บอกว่าต้องมีความเพียร เพียรถึงเพียรมากก็คือมีความพยายามมากๆแล้วก็ต้องมีความอดทนมากๆต้องมีความสม่ำเสมอ ความต่อเนื่อง มากๆต้องมีการเข้าหากัลยาณมิตรมีการปรึกษาผู้รู้ผู้ชี้แนะแนวทาง มันก็ต้องมีองค์ประกอบมีเหตุปัจจัย หลายๆอย่าง เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันต้องอาศัย เหตุปัจจัยหลายอย่างรวมกันมันไม่สามารถที่จะมีเหตุปัจจัยโดดๆตัวเดียวเกิดขึ้นมาแล้วจะทำให้เกิดผลสำเร็จได้มันก็จะต้องมี เหตุปัจจัยหลายอย่างประกอบอย่างคนที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยมันก็จะต้องมีฉันทะจะไม่มีความรัก ความพอใจในสิ่งที่ทำมีฉันทะตัวเดียวมีความรักความพอใจตัวเดียว มันจะสำเร็จได้ไหมมันก็ไม่ได้ใช่ไหมมันต้องมีความเพียรด้วย มีวิริยะประกอบด้วย มีจิตตะคือการเอาใจใส่ด้วยแล้วก็มีวิมังสามีการไตร่ตรองในสิ่งที่ทำด้วย มีปัญญามีอะไรหลายอย่างมันประกอบขึ้นมาจนสามารถประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นในการเรียนในการปฏิบัติธรรม เนี่ยสิ่งที่ยากที่สุดก็คือการเอาชนะตนเอง แต่อย่างว่า ทำก็ยังดีกว่าไม่ทำ ทำได้บ้าง ทำไม่ได้บ้าง ก็ยังดีกว่าที่จะไม่ทำเลย ทำไม่ได้ก็ยังถือว่าเป็นบทเรียน พระพุทธเจ้ากว่าจะมาตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ก็เคยผิดพลาดมาครั้งแล้วครั้งเล่า ผิดมาไม่รู้เท่าไหร่มันนับไม่ได้ ผิดแล้วผิดอีก ผิดแล้วผิดอีก แต่ก็พยายามสั่งสมจน เกิดเป็นความสำเร็จขึ้นมาได้